งานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ 29 ค่ะ ซึ่งเปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ กับงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ 29 ประจำปี 2566 ภายใต้งานแลเกษตรแดนใต้ใช้นวัตกรรมเพิ่มมูลค่าสู่ความยั่งยืน ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ นายพีรพันธ์คอทอง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ 29 ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2566 ภายใต้งานแลเกษตรแดนใต้ใช้นวัตกรรมเพิ่มมูลค่าสู่ความยั่งยืน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์ ดร.ชัยวรรณ วัฒนจันทร์ คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะทำงานเจ้าหน้าที่และบุคลากร คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้าร่วม
สำหรับงานเกษตรภาคใต้ในปีนี้นะคะคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาครัฐภาคเอกชนและประชาสังคมกว่า 80 หน่วยงานรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้ากว่า 700 รายได้มาจัดกิจกรรมประกอบด้วยการฝึกอบรมการประชุมสัมมนาวิชาการการแสดงนิทรรศการนวัตกรรมทางด้านการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าการประกวดการแข่งขันการสาธิตและการให้คำปรึกษาทางวิชาการและการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลผลิตทางการเกษตรเครื่องจักรกลการเกษตรเป็นต้นสำหรับการผลิตภาคการเกษตรสำคัญที่เป็นจุดเด่นของงานในปีนี้ด้านการผลิตพืชได้แก่ทุเรียนจำปาดะยางพาราปาล์มน้ำมันด้านปศุสัตว์ได้แก่แพะ ไก่เบคราสุกรด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้แก่ปลาพลวงชมพูปลาสวยงามและสาหร่ายทะเลเศรษฐกิจค่ะ
นายพีรพันธ์คอทอง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวค่ะว่า ถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ภาคการเกษตรยังคงมีความจำเป็น และเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ และเป็นภาคการผลิตที่สร้างอาหารเลี้ยงประชากรของประเทศ การที่คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดงานดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นสิ่งที่ดี เพราะเป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการทางวิชาการและถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการเกษตรแก่เกษตรกรและชุมชน เป็นงานที่นักวิจัย นักวิชาการ เกษตรกร ได้นำองค์ความรู้และนวัตกรรมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งเป็นเวทีแห่งการฝึกประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา และเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย
จะใช้เรื่องของนวัตกรรมเข้ามาในการที่จะเพิ่มผลิตภาพการผลิต เรื่องนี้มีความจำเป็นสำหรับปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้มากนะครับ เพื่อยกระดับความมั่นคงด้านอาหารของโลกและของประเทศให้เพิ่มขึ้น นวัตกรรมที่มีมาในงานนี้มีหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทางบริษัทภาคเอกชน จากทางมหาลัยเอง ซึ่งคิดค้นนวัตกรรมที่จะพร้อมที่จะถ่ายทอดกลับไปให้พี่น้องเกษตรกร และถ้าทุกท่านมางานนี้ในช่วงเวลานี้ก็ตามเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้รับความรู้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมีทั้ง ภาควิชาการนะครับมีทั้งเรื่องของการโชว์การสาธิตเทคโนโลยีว่าจะเป็นเรื่องของโดรนนะครับว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตร หรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบน้ำหยดหรือระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ด้านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวถึงการจัดงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ 29 ภายใต้หัวข้องานในปีนี้และเกษตรแดนใต้ใช้นวัตกรรมเพิ่มมูลค่าสู่ความยั่งยืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและบทบาทของภาคการเกษตรว่าเป็นรากฐานในการนำพาประเทศ โดยอาศัยฐานทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ในชุมชนภาคใต้ บูรณาการกับวิทยาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการผลิตในภาคเกษตร เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร สังคมเกษตร ชุมชน และประชาชนทั่วไปอย่างยั่งยืน
เพิ่มมูลค่านะครับสู่ความยั่งยืนนะครับ คณะทรัพยากรธรรมชาติได้จัดกิจกรรม ในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างง่ายนะครับที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับคนใต้นะครับในการไป พัฒนาและปรับปรุงกับประสิทธิภาพในการผลิตให้ดีขึ้นนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางปาล์มนะครับเรื่องของ ปศุสัตว์เช่นแพะแล้วก็ไก่พื้นเมืองโดยเฉพาะไก่เบคลานะครับเราเองก็หวังว่าการจัดงานในปีนี้จะช่วยยกระดับนะครับความรู้และประสบการณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคใต้นะครับแล้วเราก็จะทำงานควบคู่ไปกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ในด้านการเกษตรตามนโยบายของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ